ใครอยู่ไหน
ฉันเดินคนเดียวเลยเนอะกลางเวที แต่อันไหนตัวคีบอ๋อ ดีไอคีบจะเรียกอะไรดี
อะไรนะแม่ ใคร
คีบก็ได้ลูกขยับมาสมมุติคีบตึงตึงตึง
อยากเลยครับ
อ่ะ โอเค น้ำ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 โอเคโอเคโอเคเพราะเรามีกรรมการอยู่สองคน
โอเค
มาไหม
มามา
คู่แรกคู่พี่ตุ้ยได้ไปสามลูก
แต่ว่ายากจริงๆนะต้องยอมรับ
ยากยากอ่ะคู่ที่สองเป็นใครดี
คู่ใครเอาคู่ใครดี
อยากเห็นนัดเล่นอะ
เลโก้เลโก้
อ่ะเลโก้
มาละ
เลโก้
ผมเก็บตัวเทียนตะเกียบ Save the best for the last
ไม่ได้เล่นเองด้วยนี่
ไม่
อ๋ออ่ะมา
เป็นคู่น้องเลโก้ต่อเลยค่ะ
เลโก้ อ่ะคู่นี้คู่นี้ใครที่
ผม
โอเคได้เลย
นี่มาละมาละมาฝากไว้กับพี่ได้
แต่ว่าคุณเป็นบอยแบนด์คุณต้องแรปได้ด้วยครับ อย่าลองเยอะอย่าลองเยอะ คนคาดหวังอย่าลองเยอะ
โอเคพร้อมนะ
แค่ท่าจับตะเกียบก็แบบอาจารย์ชีฟูแล้ว
พร้อมนะ
อาจารย์ชีฟูเซนเซ
หนึ่งสองสามจับเวลาโอ้เออเออ
เออเออ
โอ้
แล้วคุณตั้งใจไหมเปล่า
ว่าโอ้ยมาแล้วมาแล้วลูกแม่
โหเนี่ยชิวๆเขามาแบบสบายๆเออ
ชิลมาก
คือถ้ามีตะเกียบสองคู่จะมือละข้างเลยนะพี่โอ
ลูกหลานเยาวราช
เอาลูกหลานเยาวราชต้องจับตะเกียบเออ
ไม่รู้ว่า
เรานิ่งมากต้องให้สามแล้วอ่ะสามแล้วอ่ะ
เท่าไหร่แล้ว
สามแล้ว
สามแล้วยังสามกำลังเสมอสามกำลังเสมอ
ขอสิโอ๊ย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 
20วิ20วิ
โฮชิโฮชิ
โฮชิ
โฮชิโฮชิโฮชิ
8 7 6 5 4
โยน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 
2 1
โอ้แต่ว่าชิวมากเราลองทำอีก
ดูน้องดูดิว่าได้ไปเท่าไหร่
ห้าลูกคุณแม่เลยเหรอ
เฮ้ย
ได้ไปห้าลูก
ลูกหลานเยาวราชของจริง
เออ นะอ่ะนะฮะทีมน้ององค์นะฮะเป็นผู้ชนะนะครับเอ้ยอิจฉา
สามสองหนึ่ง
อิจฉาใช่ไหมล่ะใช่ <laughs> โอเคเรียบร้อยขอบคุณด้วย
เก่งมากเก่งมาก